ครับสวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวนะครับตัว กล่องหยอดเหรียญนะครับสำหรับเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับตัวกล่องหยอดเหรียญเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญมีหลายยี่ห้อนะครับหลายรูปแบบนะครับถ้าเป็นรุ่นเก่าๆก็สล็อตตัวนี้ครับนี่เขาเรียกว่าสล็อตนะครับสล็อตหยอดเหรียญจะไม่ค่อยเสถียรนะครับก็คือสามารถใช้เหรียญต่างๆนะครับแปลกปลอมไม่ว่าจะเป็นเหรียญสองบาทหรือเหรียญอะไรนะครับสามารถหยอดได้นะครับแต่ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับก็ ค่อนข้างเสถียรเลยทีเดียวนะครับสามารถใช้เหรียญได้เฉพาะเหรียญสิบนะครับ หรือจะทำเป็นเอ่อจะใช้เหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบก็สามารถตั้งตั้งค่าได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ที่เด่นกว่ายี่ห้ออื่นๆก็ตรงที่ว่าตรงนี้นะครับ จะมีสถานะไฟ แอล อี ดี นะครับตรงที่คอยนี่นะครับมันจะมี ไฟ แอล อี ดี สีน้ำเงินโชว์อยู่นะครับก็คือสามารถหยอดเหรียญได้นะครับ ก็คือถ้าเราหยอดไปแล้ว เครื่องทำงานอยู่เนี่ย มันจะไม่สามารถหยอดเหรียญได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ อันนี้ผมเป็นเครื่องขนาดใหญ่นะครับยี่สิบสองกิโลก็ผมตั้งไว้ที่ ห้าสิบบาทนะครับ สามสิบ ห้าสิบบาทเห็นไหมครับสถานะไฟ แอล อี ดี มันดับไปนะครับก็คือจะไม่สามารถหยอดเหรียญได้นะครับ อันนี้เครื่องก็เปิดทำงานปกตินะครับ ก็คืออันนี้คือรุ่นใหม่นะครับตัว เครื่องซักผ้าสำหรับเอาไว้หยอดเหรียญนะครับ กล่องหยอดเหรียญรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับ ท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อกันมาได้นะครับหรือว่ามีข้อสงสัยในการ ติดตั้งอะไรก็สามารถสอบถามคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ